ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วนดั้มซิ่ง ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ กับ ช่อง YouTube อ้วนดั้มซิ่ง วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวที่เพชรบุรีอีกแล้ว ก็ขอโทษด้วยที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าเมื่อกี้เกี่ยวที่บ้านก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมีอยู่สองคันเหมือนเดิมก็ มีรถตะน้อยกับรถพี่น้ำเหมือนเดิมครับ ก็ทีมงานเสียแอดครับ อสีครับ ก็รถตะน้อยนี่ก็เปลี่ยนลูกดาวมาใหม่ครับของลูกดาวของอู่ไทยเจริญเลยครับ สั่งของอู่ไทยมาเลย สีเขียวใบตองอ่อนครับ สวยงามมาก ดาวใหม่ดังเงียบมากเลยครับ มาแล้ว ของพี่นาก็ลงที่เดียวกันครับ แต่คนละแปลง เจ้าของเดียวกัน อันนี้ก็สามไร่ครับ ของผู้ใหญ่หมานครับ ที่เมืองเพชรบุรีเรา อยู่ที่บ้านห้วยโลงนะครับ ตำบลห้วยโลงอุ้ย หน้านี้ก็ยังไม่ค่อยลมเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอันนี้เขาเรียกหน้าแล้งหน้านาปี หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าฝนครับก็จะลมลม พี่นายเกี่ยวอยู่ตรงนู้นครับอีกคัน แต่หัวมุมตรงนั้นเหมือนจะหล่มนะครับ ดินที่นี่เป็นดินดำๆดิน หล่มด้วยดำด้วย ก็ได้มาถึงที่นี่ได้สองวันนะครับ วันนี้ก็วันที่สองแล้ว สำหรับเมืองเพชรเรา มาปีนี้ไม่มีเทรลเลอร์แล้วครับเทรลเลอร์แยกย้ายครับ เสี่ยแอดก็ไปอยู่อีกที่ป๋าก็ไปอยู่อีกที่แล้วไม่มีเทรลเลอร์ย้ายแล้วครับต้องเดินอย่างเดียว โอ้ข้าวไหลดีมากเลยดูจาก ข้างบนของพี่น้าครับโอ้โหไหลเป็นสายน้ำเลย เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนลูกยางคันของตาน้อยเพิ่งเสร็จไม่ได้ถ่ายให้เลย ไม่มีเวลาว่างให้ถ่ายเลย เพราะว่า <laughs> มัวแต่ทำรถครับเลยไม่ค่อยได้ถ่าย ดูข้าวจะหนามากดูโอ้โห ข้าวนี่หนามากเลย รวงข้าวก็ดีเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยลมลมลม ตูดกระดกหน้ากระดกตูดหย่อนแล้ว ข้าวดีมาก ที่นี่ไร่ละเอียดเลยครับ โอ้ฟางพุ่งมากเลยรถพี่นาเนี่ย ฝั่งของตาน้อยก็เสร็จพอดีครับ เราต้องไป ข้าว ลมก็แรงแรง โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ